สวัสดีครับผมนะครับผม Sir Mikey แล้ววันนี้จะพามาเอาวิชานะครับในตลาดผีนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตลาดผีมายังไงนะครับผมสามารถกดไปดูคลิปเก่าได้ครับผมจะสอนมาวิธีการมาตลาดผีโดย2ทางด้วยกันนะครับคือ1ทางด้าน quest ย่อยแล้วก็2ทางด้านโลงศพโลงศพนี่จะง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนะครับก็สามารถมากันได้นะครับซึ่งวันนี้จะมีวิชาที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวิชาแรกนะครับ Ghostly Step นะครับผมเดี๋ยวเราจะพามาตรงนี้ครับของตลาดผีนะครับเมื่อเราลงมาแล้วเนี่ยให้มาตรงจุดนี้นะครับผมนะครับก็จะเป็นวิวที่อย่างนี้นะฮะ ปีนขึ้นมาหน่อยนะครับจะเห็นถ้ำนี้ครับเปิดประตูแล้วก็เข้าไปเลยครับผม นะครับทางนี้จะค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะครับผม โอเคเราไปตามทางเลยครับ ดูว่าผ่านยังไงครับวิ่งไม่ได้นะฮะด่านนี้โอเค เราน่าจะ ข้างล่างก็ได้อยู่นะ อันนี้ลงหรืออะไรเนี่ย ลงไหม ว้าว ไม่สามารถลงแบบกระแทกตัวได้ด้วยนะฮะ ค่อยๆลงนะครับ มีตอนนี้มีกล่องโอ้7กล่องเลยเหรอ โอเคกล่องที่1โหอันตรายมาก บอกเลยว่าสถานที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่เรา จะแตกมากที่สุด ชี้อ่ะ อ๋อตรงนั้นไปได้ตรงนี้ก็ไปได้ ไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน มีกล่องนะครับ โอเคเก็บไฟก่อน กลางก่ายนะ โอเค เข้าไปก่อนครับ มีทั้งหมด7กล่องด้วยกัน เอ๊ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยชิดโอ้ โห คุณหลอกดาวเกือบไปแล้วกู แน่รู้นะ แค่เหยียบนิดๆหน่อยๆแม่งก็ร่วง โอเค โอเคครับพี่ อันนี้อะไรธนู โอเคครับ กล่องที่เท่าไหร่นี่กล่องที่3แล้วปะโอเค3ละ เชี่ยโอ้ติดเลยวะเนี่ย เสาหลักเพลิง โอเคครับ โอเค เชื่อจะบอกว่าอลังการมาก ข้างบนข้างล่าง ข้างบนมี ถึงว่าวะ ไม่ถึงหรอ แต่มันมีอันนั้นปะวาร์ปปะ ไอ้นี่เราจะอันนั้นทำไมวะ ไม่น่าจะได้เหรอ ไม่ได้จริง อึ๊บโอเค เอาฮะ อ่ะ ไปต่อครับ ฮันแน่น่าจะเป็น ทางรั่วแน่นอน รู้เลยว่ารั่ว โอเคข้างบนมีทางนะ ฮันนอ <coughs> เขาเรียกว่าการกระโดดต่อเนื่อง ตรงนั้นก็น่าจะมีทางนะแต่ผมมาข้างบนก่อน ที่ข้างบนผมว่ามัน อ๋อตรงนั้นไปได้เหรอลัดไปตรงนู้นเลย ข้างบนตรงนี้เราได้ไหม เราแหงนแบบ เราพยายามแหงนแล้วนะ ไม่ได้ว่ะ แต่ตรงนั้นเสือกถึง โอเคนะ ข้างบน ใช่เราไปได้ป่ะหรือว่าเรามาจากข้างบนวะ เอ้า เชี่ยมันทางมันล็อก ไอ้ห่าเราโดนกับดัก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น กับดักกับดักกับดักชิบหายละ แล้วข้างล่างตอนนั้น มันมีกล่องเปล่าวะ ตรงนี้มีตรงนี้มี เอ้า ผมได้วิชาแล้วแต่ผมยังเก็บกล่องไม่ครบโอเค Ghostly Step ครับผมเดี๋ยวเราไปดูฮะข้างนอกว่าเป็นยังไง โอเคนะโอ้แต่เสร็จแล้วด้วย ผมยังเก็บกล่องไม่ครบเลย เก็บกล่องให้ครบก่อนครับ ครบครับผมนะครับโอเคเราออกดันได้ละ เอาละครับผมนะครับ skill เมื่อกี้นี้นะครับเป็น skill ที่มีชื่อว่า Ghostly Step นะครับผมเอาละครับผมซึ่งท่านี้นะครับจะใช้ค่า Vitality 50 นะครับผมท่านี้จะทำให้การสไลด์ของเราเนี่ยนะครับผมเป็นการวูบวาบนะครับผมวูบวาบเหมือนกับร่างเราจะหายไปชั่วขณะหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีการสไลด์ไกลขึ้นนิดหนึ่งหรืออาจจะเท่าเดิมนะครับแต่ว่าจะทำให้ตัวเราเนี่ยเหมือนกับสไลด์แล้วแบบตัวเราจะหายไปนะครับซึ่งมีผลยังไงซึ่งมันจะเป็นการ buff ทั้งหมด 20 วินาทีนะครับด้วยกันนะครับแล้วทำให้ตัวเราเนี่ย เวลาสไลด์เนี่ยใช้ค่า endurance นะครับหรือว่าใช้ค่า stamina ในการใช้ท่าสไลด์เนี่ยลดลงถึง 40% ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ลดอัตราการตกการเป็นเป้าหมายนะครับผมหรือง่ายก็คือตัวที่ควรใช้เนี่ย ทุกตัวเลยยกเว้นแท้งนะครับคือทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูหรือว่าบอสเนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผมนะครับแล้วมาดูการอัปเกรดนะฮะเลเวล2เนี่ยจะเพิ่มระยะเวลานะครับอีก10วินาทีเท่ากับว่าจะ buff ทั้งหมด30วินะครับผม cooldown 60นะครับผมนะครับ buff 6 buff 30 cooldown 60นะฮะ แล้วก็นะครับผม unlock tier 3เนี่ยจะลดการใช้พลังงานในการใช้ skill อีก 10% เฮ้ย ผมว่ามันดีนะครับลดอัตราการใช้พลังงานในการใช้ skill ต่างๆ 10% ด้วยกันซึ่งค่า endurance เนี่ยค่าการใช้ skill เนี่ยเป็นค่าของ skill สายเป็นค่าของ skill อาวุธนะครับผมค่า endurance ซึ่งค่าพลังงาน skill เนี่ย skill วิชาเนี่ยจะเป็น vitality endurance จะเป็นค่าพลังของอาวุธนะครับผมก็ดีนะเป็น buff ที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับทำให้ไม่ตกเป็นเป้าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมใช้ได้ดีไหม นะครับ โอเค เรามาดูนะ buff ละปุ๊บปุ๊บเชี่ยอย่างไว ดูดิ stamina ใช้ไม่เยอะด้วยฮะใช้ลดลง 40% ครับผม เร็วขึ้นด้วยนะผมว่ามันเร็วขึ้นนะ เชี่ยเร็วขึ้นนะครับผมเร็วขึ้นใช้ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับก็ ดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่ ต้องการบูบัฟ ดูดิถ้าเป็นแบบว่าไม่มี stamina นะถ้าไม่ได้ buff นะอันนี้หมด buff แล้วนะ วิ่งนี่กี่ทีเรามาดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 7ละหมด7ขึ้นหมดแล้วนะ ความเร็วนี่อาจจะพอๆกันนะเมื่อกี้อาจจะคิดไปเองนะครับอาจจะพอๆกันแต่ว่าใช้ 7 ครั้งหมดเลยเอาละครับผมนะครับไม่ใช้ buff นะครับผมกลิ้งได้ทั้งหมด7ทีด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูว่า buff เป็นยังไงครับผมไป buff 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ทีนะฮะโอ้ก็ประหยัดในการ
Why are you?
dash รัวๆนะครับทำให้ค่า endurance ตรงนี้นะครับค่าหลอดเหลืองของเรานะครับมีอัตราการพอใช้งานที่ดีเลยทีเดียวนะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมชอบท่านี้นะครับผมโอเคไปต่อฮะ ท่านี้ต้องบอกว่าผมได้ความรู้ใหม่จากน้องไมตี้นะครับผมจากน้องไมตี้มาเลยนะครับจากน้องไมตี้ก็จริงๆเนี่ย ต้องเกริ่นก่อนว่าท่านี้ชื่อว่าไม้เท้าตีสุนัขโอ้โหหลายๆคนก็ดูหนังจีนมาเนี่ยน่าชอบท่านี้กันเยอะมากนะครับ เป็นท่านี้ครับ ไม้เท้าตีสุนัขผมว่ามันดีมากเลยนะมันค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ ใช้ stamina ไม่เยอะนะครับผมนี่ Wolflike Frenzy ปับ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 โบใช้แค่35นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเอายังไงครับ วิธีการเอานะครับมาที่ตลาดผีนะฮะแล้ววิธีการเอาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไอ้ไม้เท้าตีสุนัขเนี่ยมันต้องมาตามเนื้อเรื่องนะครับผมเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยเราอ่ะจะไปสู้กับบอสหนูผี <coughs> ในท่อแล้วเราเนี่ยจะออกมาตรงตลาดผีพอดีแต่ว่า เราสามารถ ใช้เทคนิคการปีนป่ายไปเอามันได้นะครับผม ซึ่งอย่างนี้ฮะ มันอยู่ข้างบนนี่ครับ นี่ฮะปีนไปฮะ ปีนไปฮะ ครับผมนี่ครับปีนมาแล้วฮะ ไปตามทางเลยครับผม ไปตามทางครับมาถึงตรงนี้ครับเห็นกล่องไหมฮะ เรียบร้อยครับไปเท้าตีสุนัข แม่งจังซี่นี่ แล้วดู damage ครับค่อนข้างแรงมากๆนะครับผมก็ทำ knock down ศัตรูนะครับผมแล้วก็ damage 128% นะครับผมแล้วก็ปาบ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 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเคาะด้วยทั้งหมด 384% นะครับผมแล้วก็มี damage นู่นนั่นอีกเยอะมากมายครับผมซึ่งมีผลต่อการตีพวกเหล่าสัตว์ขี่มากๆนะครับพวกสัตว์ขี่สัตว์พวกม้าพวกอะไรพวกนี้นะครับผมมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใช้ค่อนข้างน้อยด้วยแรงและใช้น้อยผมว่ามันดีมากๆนะครับผมเราลองดูใช้กันนะครับผม ไม้เท้าตีสุนัขแม่งมาเฉย นะฮะของโคตรดีซึ่งไอ้ลานตรงนี้แหละครับที่เราต้องสู้กับหนูผีเห็นไหมฮะ นั่งหนูมาเลยคุณพระคุณเจ้า เดี๋ยวผมจะใช้ไม้เท้าตีสุนัขเนี่ยในการตีคนตีมอนแถวนี้เลยกันนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะ มันแรงพอสมควรแหละแล้วมันทำให้ล้มด้วยนะครับทำให้ขัดศัตรูด้วยนะฮะก็เราใช้แค่35ไงผมว่ามันคุ้มนะมันคุ้มมากๆนะครับ ป้าบปะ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 เชี่ยอย่างแรงเลยสัตว์ มาใช้35ดีแล้วทำให้ล้มทำให้กระตุกด้วยนะครับผมก็ เอาไว้ตีมอนตีคนได้หมดนะฮะผมว่าตีมอนนี่จะน่าจะดีกว่าลูกเตะอีกมั้งนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันจะน้อยฮิตกว่านะครับผมแต่ใช้พอๆกันนะ กี่ฮิตวะเดี๋ยวขอไปชัดๆอีกทีนะ เอานะมาดูครับว่ากี่ฮิต จะนับถูกไหมเนี่ย ตรงนี้ดีกว่า1 2 3 4 5 6โอ้ยเชี่ยแรงเลยนะ damage ไหมพันกว่า มาไหม1 2 3 4 5โหแล้วฟาดขึ้นลอยเยโด แรง นะครับอันนี้คือเวล1นะอันนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะทุกคนยังไม่ได้อัพแม้แต่ stage เดียวนะครับผมนะครับก็นั่นแหละฮะไม้เท้าตีสุนัขครับผมต่อไปฝ่ามือเจ้าอินทรีเราจะมาแบบเก็บกันตึงๆเลยวันนี้ ฝ่ามือเจ้าอินทรีฮะเห็นภูเขาลูกน้ำครับผมเห็นไหมฮะ ให้เราใช้วิชาตัวเบาขึ้นไปครับเอาละครับผมนะครับก่อนที่เราจะใช้วิชาตัวเบาขึ้นไปนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นท่าหอกซะก่อนนะครับผมท่าตัวเบาหอกนะฮะเท่านั้นเลยนะครับผมอย่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับผมไปที่ talent นะครับผมไปที่ ability ฮะ แล้วก็ไปที่ mythic skill ครับ movement ครับผม ตอนนี้เราใช้ท่าพัดอยู่คือท่าพัดเนี่ยวิชาตัวเบาของเขาเนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าจะไม่ได้บินสูงนะครับเราใช้หอกหอกเขาจะบินสูงนะฮะ เขาจะปาไปอย่างนี้ครับแล้วเราจะบินไปสูงเลยเห็นไหม นะครับซึ่ง3ท่าเนี้ยไม่เหมือนกันนะฮะความไกลความสูง ทุกอย่างไม่มีความเหมือนกันเลยแตกต่างกันทั้ง3ท่าแตกต่างกันหมดเลยนะครับผมความไกลความสูงไม่เท่ากันเลยก็ใช้ท่าหอกครับผมแล้วก็ ล่อนเลยฮะ วู้ เห็นไหมฮะ โอเค โอเคโอเคกับผีดิไอเวน วี โอเค แล้วลงมาแล้วนะครับผมรีบฆ่าไอเวนนี่เลยนะฮะ เชียร์เยอะใช่ไหม เอาละฮะนะครับจะเห็นเลยว่าศพเพียบครับผม ศพเพียบนะฮะก็ระวังให้ดีนะครับผมถ้ามาตามแผนมาศพเพียบลองดูครับ ศพเพียบเลยฮะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับเพราะว่าถ้ามาตามสะพานเนี่ยคุณโดนไอ้นี่ยิงเยี่ยวราดแน่นอนนะครับผมนะครับก็ พยายามอย่าไปยุ่งกับมันนะครับหรือว่าฆ่ามันก่อนหรือว่าพยายามใช้วิชาตัวเบาร่อนมาจะดีกว่านะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมพอมีธุระกับไอเห็ดกูว่ากูตกแน่เลยเนี่ย โหสูงไปไหนนี่ เชี่ย นั่นไง กูว่าแล้วไอ้เห็ด มึง ขึ้นมาเพื่อให้กูล่วง โอ้พอดีเลย เห็นครับผม ถ้าเราลงมานะฮะเราลงมาจากหน้าผานะครับผมจะเห็นไข่นกนะฮะให้หยิบไข่ครับ ไม่ใช่หยิบไข่ครับให้อาหารเขานะครับผม ให้อาหารปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถส่องนกได้นะครับผมนกอินทรีที่บินอยู่นะครับผม ใช้วิชานก วิชานกอินทรี จำไม่ได้ มึงไม่ใช่ท่าที่ไอ้นกมันบินอยู่นั่นน่ะ มีการร่อน เอาเนื้อเหรอเราเอาเนื้อนี่ Talon Strike เรียบร้อยแล้วฮะง่ายมากครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้า Talon Strike เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเค Talon Strike นี่ Talon Strike นะฮะ ก็ทำให้กาดแตกแล้วก็ล้มลงเลยครับผม นี่ฮะกระโดดจากตรงนี้มานะครับผมนะครับเราจะลงมาเห็นนกพอดีแล้วเราเห็นนกบินอยู่นะครับผมเห็นไหม ซึ่งเราจะทำอะไรนกไม่ได้นะครับ อาจจะทำได้มั้ง ดูสิ ทำไม่ได้นะครับผม อย่าไปทำน้องเลยเราต้อง observe น้องเราจะมาอย่างนี้ได้ไงครับผม อุ้ย ชึบ เฮ้ยกระเด็นเลยแม่งล่วง ชึบชึบปัดโชะ ก็แตกล่วงเลย โคตรเจ๋ง ก็แต่มัน recommend เอาไว้ใช้ใน PP แหละนะครับผมถ้าไม่ใช่ PP เนี่ยผมว่า มันไม่ได้จำมีความจำเป็นน่าใช้อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ใครที่ไป PP ไปลงร้าน PP 11อะไรอย่างเงี้ยครับผมหยิบไปใช้ได้ครับผมถ้ามันตั้งการเนี่ยคุณ ควักเลยฮะควักแล้วก็เงือบเลยครับผมสบาย และแน่นอนครับทุกคนนะครับถ้าคุณนะครับผมทำตามคลิปผมมาแล้วก็เก็บวิชามาตามผมนะฮะคุณจะมีวิชา Mystic Skill เนี่ยที่เกิน 35 skill พอดีนะครับแล้วคุณจะได้ skill Dragon Head อัตโนมัตินะครับผมจะสังเกตว่าผมได้ Dragon Head ช่วงที่ผมเก็บ skill ไม้เท้าตีสุนัขนะครับตอนนั้นเลยนะครับผมก็ วิชา Dragon Head เนี่ยผมยังใช้ไม่ได้ยังใช้โชว์ไม่ได้เอาเป็นว่าเมื่อผมอัพค่า Vitality ถึงเมื่อไหร่เนี่ยถึง100เมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาใช้ให้ดูเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะครับผมซึ่งจะใช้ค่า Vitality 100 หน่วย เยอะชิบหาย 100 หน่วยฮะ แต่ว่าคุ้มค่าไหมดูก่อนนะครับผมก็ระหว่างใช้งานเนี่ยจะลด damage 15% แล้วก็จะมี super armor นะครับ ระหว่างใช้ skill ก็คือจะไม่ล้มไม่ถูกขัดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ damage ที่ได้รับก็คือ 1,634% นะครับผมบวก 115 physical damage โอ้โห 1,600% เรียกได้ว่าเป็น skill ulti วิชา ulti เลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับแต่ว่าวิชานี้จะไม่ติด cri ไม่ติดเจาะเกราะแล้วก็ไม่ติดสถานะใดๆคือ damage pure ๆเลย 1,600% เดี๋ยวจะรอดูนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ ก็น่าจะใช้ได้อีก ระยะหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถอัพvitality 100ได้นะครับผมต้องรออีกประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใช้ได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาโชว์กันนะครับผม โอเคฮะเท่ากับว่าวันนี้นะครับผม 4 วิชาตึงๆนะครับ ตอนแรกว่าจะ 3 นะตอนนี้กลายเป็น 4 วิชาตึงๆนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวิชาต่างๆนะครับ สามารถไปเอาได้ตามคลิปที่ผม แปะไว้เลยนะครับ ผมมีเทคนิคการเอาวิชาต่างๆเยอะมากรวมถึงปราต่างๆด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ว่าพี่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยเรื่องนี้หน่อย การเอาวิชานี้นู่นนี่นั้นหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม บ๊ายบาย วู้ เหนื่อยเว้ยวันนี้4วิชาตึงๆนะครับ เย่